แอดแอดแอด แฮ ดแอด แอดแอดณเมืองแห่งหนึ่ง ปะเป็ด ปีด นายเมื่อไหร่จะถึงวันเนี้ย ก็รอก่อนดีครับ เฮ้ย
เขาไปเบิ่งงานแล้วกัน
แต่
เขาไปเบิ่งงานป้าหน่อยคุณตีราคาดีกว่า
เป็น ตอนที่พ้นออกจากรถติด น้องอี20ครับ ทำไมปั๊มนี้ไม่มีคนเลยวะนาย เออ ก็ว่าอยู่ปั๊มล้างปะวะ ก็เห็นมีคนเข้าเซเว่นอยู่คนหนึ่ง ไปแล้วว่าเราไปที่บริษัทกัน ไปที่บริษัท เมื่อเด็กฝึกงานจะมา ก็ไม่ต้องรอดิ เติร์ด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  เฮ้ย อย่าเปิดเพลงดิ รบกวนสมาธิคนอื่น คนอื่นเขาอ่านหนังสืออยู่เนี่ย เฮ้ย ก็อย่าพูดเยอะดิ เอา มาแล้ว ว่าอยู่อ่ะ ก็ว่าอยู่ จะไปทำไม 1 ปีที่แล้ว
ฮัลโหลครับ ว่างันเฮียโทรมาว่าให้เอาคนไปว่าง
1 ปีที่แล้วฉันเปิดบริษัทอันนี้ และฉันก็อยากจะปิด แต่ฉันก็ไม่อยากจะปิด
แล้ว
แล้วมันต้องล้มละลาย
แม่นแม่นแม่นครับคือ
พอเข้าสัปดาห์ที่สอง
พี่ก็บ่รู้จักส อีกไง
ฉัน
โอน
มองไปจากหน้าต่าง จากบ้านของตัวเอง ฉันเห็นต้นไม้
เราบอกว่าเราติด
เดียว
เราว่าหน้างานติดว่าสั่นเพราะว่า เฮียเราส่ง
มันก็เป็นจริงนะเฮีย
ช่างเอกเพิ่นว่างได้อยู่บ่ครับ
อยากจะปิดบริษัทแล้วอะ
เห็นเราบอกว่า
เราไม่ต้องให้ลูกน้องอยู่ในบริษัทแล้ว ไป ย้ายออก